ปัญหานะครับที่พบเจอบ่อยเลยคือ เวลาปอกสายไฟนะครับ ปอกยาวเกินเห็นไหมเสียบเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยแล้วก็ประกอบเสร็จส่งงานเนี่ยสายไฟทองแดงเงี้ยก็จะโผล่ออกมาอันตรายนะครับ มันมีเทคนิคอยู่นะเนี่ย เวลาถอดออกมาแล้วก็ ปอกอะไรยาวเกินนะครับ เทคนิคง่ายๆ ให้มาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้ แต่ละรุ่นนะครับมันจะมีบอกอยู่ แต่ละรุ่นมันก็จะมีบอกอยู่เห็นไหม เพื่อนๆจะสังเกตตรงนี้นะอันนี้ ยี่ห้อนี้ เพื่อนๆจะเห็นร่องตรงนี้เห็นไหม ร่องตรงนี้ มันมีร่องตรงนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราทำการวัดเห็นไหมทองแดง มันก็บอกอยู่ว่าประมาณ 10 mm แล้วก็เอามาแทบตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมแทบเสร็จแล้วก็ตัดให้เท่ากับร่องนี่เดี๋ยวผมตัดให้ดู เมื่อตัดเสร็จแล้วระยะมันก็จะพอดีเลยเห็นไหมเอามาเสียบกับรูนี้ เห็นไหมพอดีเป๊ะเลย ร่องตรงนี้ บางยี่ห้อก็เขาก็จะมีบอกว่ากี่มิลกี่มิลนะอันนี้ยี่ห้อนี้มัน10มิล หลังจากนั้นเราก็เสียบทำการเสียบลงไปนะครับเนี่ย เสียบลงไปมันก็จะพอดีเลย เดี๋ยวจะเสียบให้ดูนะครับเนี่ยคลายน็อตก่อนนะอันนี้จะเป็นรุ่นที่มันเป็น คลายน็อตกับรุ่นไม่ใช่น็อตจะเป็นรุ่นที่แบบ พูดง่ายๆเลย จะมีรุ่นแบบรุ่นที่ใช้ขันน็อตกับรุ่นเสียบนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละรุ่นอ่ะแล้วเราเสียบเข้าไปเห็นไหมมันก็จะพอดีเลย ตรงนี้เห็นไหมขันน็อตเสร็จก็พอดีเลย ไม่มีทองแดงโผล่มาให้อันตรายนะครับ เห็นไหมแล้วก็ยี่ห้อนี้ บางรุ่นเขาก็จะบอก เห็นไหม12มิลลิเมตรเราก็สามารถตัดเทียบตรงนี้ได้เลย12มิลลิเมตรเมื่อกี้มัน10เมื่อกี้มัน10มิลใช่ไหมอันนี้มัน12แล้วก็สามารถเนี่ยวัด ตรงนี้ เอาขอบฉนวนเห็นไหมแทบแล้วก็ทองแดงให้ยาวถึงขอบเส้นเนี่ยเห็นไหมและบางรุ่นถ้าเรามี บางทีมันก็จะมีร่อง12มิลให้เราเลยตัวนี้เห็นไหมร่อง12มิลหรือว่า10มิลแล้วก็มาเทียบตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้ถ้าเราเทียบตรงนี้เป๊ะเลยพอดีมันก็จะเสียบได้มิดพอดีเลย ไม่ต้องไปปอกยาวครับปอกยาวแล้วเสียบอันตรายปอกยาวๆไว้ก่อนแล้วมาทาบตรงเนี้ย มันก็จะพอดีเลยเห็นไหม อย่างเนี้ย12มิลที่ผมปอกให้ได้พอดีของมันก่อน ผมก็จะปอกใหม่นะครับปอกให้เท่ากับ12มิลตัวนี้ อันนี้เป็นรุ่นขันอันนี้จะเป็นรุ่นเสียบเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูเลยนะครับว่า มันจะพอดีไหมนะผมจะเสียบให้ดู เสียบลงไปเสียบลงไปแล้วก็ดูให้ดี เสียบเสร็จแล้วแล้วก็ทำการดึงขึ้นหน่อยนิดนึงนะครับ เพื่อเช็คว่ามันแน่นหรือเปล่า มันก็จะมิดอยู่แบบนี้เลยเห็นไหม มิดเลยแบบนี้ หลังจากเสียบตัวเสียบนะครับ เทคนิคเสียบตัวเสียบ แบบปลั๊กที่เป็นเฉพาะเสียบอย่างเดียวเสียบเข้าไปนะครับ ให้แน่นเลย แต่นั้นก็ดึงคืนนิดหนึ่งจึ๊กดึงถอยหลังมานิดหนึ่ง มันก็จะแน่นเห็นไหมแล้วก็สวยงามเลย ไม่มีทองแดงโผล่มาให้เห็นนะครับ เห็นไหมก็ยังไงก็ปอกให้ได้ระยะของมันด้วย แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะบอกว่า กี่มิลกี่มิลนะครับ ปอกให้ได้ขนาดของมันเอามาเทียบกันเลย มันจะมีเส้นเทียบอยู่แล้วเนี่ย อย่างนี้จะเป็นเส้นเทียบ เอ็นเนี่ยจะเป็นร่องเทียบ ทำยังไงก็ได้ปอกให้เท่ากัน มันก็จะสามารถใส่ได้สวยงามนะครับ ปลอดภัย เห็นไหม ไม่มีทองแดงโผล่มาเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ